สวัสดีครับ วันนี้จะมานำเสนอปัญหาเกี่ยวกับ กฎหมายเด็ก ทำไมเด็กไม่ต้องรับโทษ ตามกฎหมายไทยเด็กอายุไม่เกิน สิบสอง ปี ที่กระทำความผิดไม่ต้องรับโทษ ทางอาญา เด็ก ตั้งแต่ สิบสอง ปีแต่ไม่เกิน สิบห้า ปี ที่กระทำความผิด ยังไม่ต้องรับโทษแต่อาจจะถูกส่งตัวเข้าสถานพินิจ หรือรับการฝึกอบรม แก้ไขฟื้นฟู เด็กตั้งแต่ สิบห้า ปีแต่ไม่เกิน สิบแปด ปี อาจจะถูกลงโทษแต่ศาลมีอำนาจลดโทษลงได้ครึ่งหนึ่ง เด็กอายุตั้งแต่ สิบแปด ปีแต่ไม่เกิน ยี่สิบ ปี ถ้ากระทำความผิด ต้องได้รับโทษทางอาญาเหมือนกับผู้ใหญ่ แต่อาจจะลดโทษเหลือหนึ่งในสาม ปัญหาในข้อกฎหมายนี้ ในสังคมปัจจุบัน ปัญหาเกี่ยวกับเด็ก ที่กระทำความผิด ทางอาญาเริ่มมีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้น อย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นการใช้ความรุนแรง การลักทรัพย์ การทำร้ายร่างกาย ไปจนถึงขั้นการก่ออาชญากรรมที่ร้ายแรง เช่น การฆาตกรรม หรือความผิดที่เกี่ยวกับยาเสพติด สิ่งที่น่าสนใจคือเมื่อเด็กที่มีอายุต่ำกว่าที่กฎหมายกำหนด เด็กที่กระทำความผิดกลับไม่ต้องได้รับโทษ ตามกฎหมายอาญาเหมือนกับผู้ใหญ่ จุดประสงค์ของกฎหมายนี้คือ คุ้มครองเด็ก โดยถือว่าเด็กยังไม่สามารถ ใช้วิจารณญาณในการตัดสินใจ และไม่มีวุฒิภาวะพอ ในการรับผิดชอบการกระทำของตัวเอง และยังเชื่อว่าเด็ก สามารถเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมได้ ถ้าได้รับการดูแลอย่างเหมาะสม แต่ในทางปฏิบัติ ก็ยังเกิดปัญหาอยู่ เนื่องจากมีเด็กบางคน หรือแม้แต่ผู้ใหญ่บางคน จงใจใช้ช่องว่างของกฎหมายนี้ อาจจะ ให้เด็กกระทำความผิดแทน เช่น ให้เด็กขโมยของให้ ขนยา หรือกระทำความผิดอื่นๆ เพราะรู้ว่า เด็กทำผิดยังไง ก็ไม่ต้องได้รับโทษ ทำให้เกิดคำถามจากสังคมว่ากฎหมายนี้ ยังเหมาะสมอยู่ไหม และจะมี แนวทางการจัดการยังไง ที่ยังเคารพสิทธิเด็กและไม่ละเลยความยุติธรรมของสังคม
จากข้อมูลสถิติคดีเด็กและเยาวชนตามปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะเห็นได้ว่าการกระทำผิดในเด็กวัย สิบสอง ปีถึง สิบเจ็ด ปีนั้น เมื่อจำแนกเป็นไตรมาสรวม สี่ ไตรมาสแล้ว มีจำนวนต่ำสุดตั้งแต่ ห้าสิบสอง คดี ไปจนถึง หนึ่งพันสองร้อยสามสิบเจ็ด คดี และผลรวมของทั้ง สี่ ไตรมาสคือ หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อยสี่สิบสี่ คดีด้วยกัน จำแนกตามอายุแล้ว อัตราการก่อเหตุในเด็กอายุ สิบสอง ปี คือ สองร้อยห้าสิบห้า คดี อายุ สิบสาม ปี จำนวน แปดร้อยยี่สิบหก คดี อายุ สิบสี่ ปี จำนวน หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบแปด คดีด้วยกัน อายุ สิบห้า ปี มีจำนวน สองพันเก้าร้อยห้าสิบเจ็ด คดี อายุ สิบหก ปี จำนวน สี่พันแปดสิบ คดี และอายุ สิบเจ็ด ปี สี่พันเจ็ดร้อยแปดสิบเจ็ด คดีด้วยกันครับ ซึ่งหากจะยกตัวอย่างการกระทำความผิดในคดีต่างๆ ในปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมาทั้งหมด หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อยสี่สิบสี่ คดีนั้น มีการกระทำความผิดที่เป็นคดีเกี่ยวข้องกับชีวิตและร่างกายเป็นจำนวนสูงสุด คือ สามพันแปดร้อยหกสิบหก คดี รองลงมาจากคดีที่เกี่ยวข้องกับชีวิตและทรัพย์สิน คือความผิดเกี่ยวกับยาเสพติด จำนวน สามพันสามร้อยยี่สิบเก้า คดีด้วยกัน เมื่อคิดเป็นเปอร์เซ็นต์แล้ว การกระทำความผิดอันเกี่ยวกับชีวิตและร่างกาย คิดเป็น ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ จากการกระทำความผิดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แล้ว ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ นั้นถือว่าเป็นจำนวนไม่น้อยสำหรับเด็กและเยาวชนไทยที่กระทำความผิด จึงเห็นได้ชัดว่าตลอดหนึ่งปีที่ผ่านมา เด็กและเยาวชนมีการกระทำความผิดทางกฎหมาย ไม่ว่าจะร้ายแรงหรือแบบลหุโทษกันเป็นจำนวนมาก
ความไม่เสมอภาคที่เกิดขึ้นในกฎหมายคุ้มครองเด็กในประเทศไทย ครับผม ประเด็นความไม่เสมอภาคที่อาจจะเกิดขึ้นนะครับ ก็อาจเกิดขึ้นได้คือกฎหมายคุ้มครองเด็กนั้นครับ ไม่ได้ให้ความคุ้มครองที่เท่าเทียมกันสำหรับเด็กทุกๆคนนะครับ โดยอาจจะมีการเลือกปฏิบัติเนื่องจาก สถานะทางสังคม เศรษฐกิจ และก็เชื้อชาตินะครับ แล้วก็ในเรื่องของการเข้าถึงบริการ เด็กบางกลุ่มนะครับ เข้าถึงสิทธิและบริการที่กฎหมายนั้นคุ้มครองกำหนดได้ยากนะครับ อย่างเช่น เด็กที่อยู่ในอาศัยอาศัยอยู่ในพื้นที่ห่างไกล หรือ อยู่ในฐานะที่ครอบครัวยากจน หรือการการบังคับใช้กฎหมาย การบังคับใช้กฎหมายเด็กอาจจะไม่เป็นธรรมเพราะเพราะว่าอาจจะมีบทลงโทษที่ ไม่เหมาะสม หรือมีการ ลงโทษสำหรับผู้กระทำผิด ที่ไม่เหมาะสมนะครับ การละเมิดสิทธิเด็ก แม้จะมีกฎหมายคุ้มครองเด็กแล้วก็ตาม แต่ก็ยังมีการละเมิดสิทธิเด็กนะครับ เช่นการทารุณกรรมเด็ก การ แสวงหาผลประโยชน์ต่อ ทางเพศ แล้วก็การใช้แรงงานเด็กนะครับ ความไม่รู้ก็คือเด็กหรือผู้ปกครองอาจจะไม่รู้ถึงสิทธิที่เด็กควรได้รับตามกฎหมาย หรือไม่รู้ช่องทางช่องทางความช่วยเหลือเมื่อ เด็กนั้นถูกละเมิด ความเหลื่อมล้ำทางเพศ ครับ เด็กผู้หญิงอาจจะมีความเสี่ยงสูงกว่า ในการที่ถูกล่วงละเมิดทางเพศมากกว่าเด็กผู้ชายครับ แล้วก็การเข้าถึงการศึกษา เด็กบางคนอาจไม่เข้าถึงการศึกษา ได้ได้อย่างได้อย่างความได้อย่างเท่าเทียม เนื่องจากปัจจัยต่างๆ เช่นความยากจน หรือการถูกกีดกัน ครับ ผมตัวอย่างสถานการณ์ที่อาจสะท้อนสะท้อนถึงความไม่เสมอภาคได้นะครับ คือเด็กที่ถูกทอดทิ้ง เด็กที่ถูกทอดทิ้งนั้นอาจจะไม่ได้รับการดูแลที่อย่างเหมาะสมนะครับ และอาจถูกแสวงหาผลประโยชน์ จาก ผู้ที่รับเลี้ยงดู เด็กที่ถูกทำร้าย อาจได้รับบาดเจ็บทั้งทางร่างกายและจิตใจ และอาจไม่ได้รับการช่วยเหลือได้อย่างทันท่วงทีครับ เด็กที่ถูกใช้แรงงาน คืออา อาจจะเป็นเด็กที่ถูกบังคับให้ทำงานหนักเกินกว่าวัย อาจขาดโอกาสในการเรียนรู้ และส่งผลกระทบต่อพัฒนาการของเด็กได้นะครับ และ วิธีการแก้ไขความไม่เสมอภาคนั่นเองก็คือ ปรับปรุงกฎหมาย ครับ ปรับปรุงกฎหมายคุ้มครองเด็กให้มีความครอบคลุมและเป็นธรรมมากขึ้น การสร้างความตระหนัก ครับ สร้างความ ตระหนักความคิดให้ เด็กนั้นได้รับสิทธิ ในสังคมครับ การ ส่งเสริมการเข้าถึงบริการ คือทำให้เด็กทุกคนสามารถเข้าถึงสิทธิและการรับบริการได้อย่างเท่าเทียม นะครับ การบังคับใช้กฎหมายอย่างเป็นธรรมทำให้การบังคับใช้กฎหมายคุ้มครองเป็นไปอย่างความยุติธรรมและทั่วถึง ครับ การให้ความช่วยเหลือ การให้มีระบบความช่วยเหลือเด็ก ที่ถูกล่วงละเมิดได้อย่างทันท่วงทีนะครับ แล้วก็ การส่งเสริม ความเสมอภาคนะครับ คือส่งเสริมให้เด็กนั้นทั้งเด็กชายและเด็กหญิงได้รับโอกาสที่เท่าเทียมกัน แล้วก็สุดท้ายคือเรื่องการสร้างสภาพแวดล้อมที่ปลอดภัย คือส่งเสริม เพื่อเป็นการส่งเสริมพัฒนาการของเด็กแล้วให้เด็กให้เด็กนั้นได้ ได้รับการคุ้มครองในสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมครับ
ในปัจจุบันนะครับ มีปัญหาการทำร้ายร่างกายเด็กอย่างรุนแรง และเกิดปัญหาภายในครอบครัวโดยที่เกิดนั้นเป็นการกระทำของพ่อแม่ผู้ปกครองปู่ย่าตายาย ได้กระทำต่อเด็กโดยกระทำร้ายร่างกาย จิตใจ ขืนใจ และไม่ส่งเสียการเล่าเรียน ในกฎหมายพระราชบัญญัติ คุ้มครองเด็กพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหก มาตราที่ ยี่สิบสาม นะครับ ได้กล่าวไว้ว่า ผู้ปกครอง ผู้อุปการะเลี้ยงดู ต้องอบรมสั่งสอนและพัฒนาเด็กที่อยู่ในการปกครองดูแลของตน ด้วยความสมควรแก่ขนบธรรมเนียมประเพณีและวัฒนธรรมแห่งท้องถิ่น แต่ทั้งนี้ต้องไม่ต่ำกว่ามาตรฐานขั้นต่ำตามที่กำหนดในกระทรวงและคุ้ม คุ้มครองสวัสดิภาพ เด็กที่อยู่ในความปกครองดูแลของตน มิให้ตกอยู่ ในภาวะอันน่าจะเกิดอันตรายแก่ร่างกายและจิตใจ จึงทำให้เกิดหน่วยงานเพื่อมา คุ้มครองสิทธิ์ของเด็กจากพ่อแม่หรือผู้ปกครองที่ทำร้าย เช่นกรมสงเคราะห์เด็ก และสตรีเพื่อให้เด็กได้กลับมาใช้ชีวิตประจำวัน และได้เล่าเรียนหนังสือตาม ที่กระทรวง และกรมคุ้มครองสิทธิ์กำหนด เด็กเหล่านั้นจะได้กลับมีอนาคต ใหม่อีกครั้งเพื่อใช้ชีวิต บั้น ใช้ชีวิตอย่างมีความสุข
ครับ สวัสดีครับ ผม วันชัย รหัสนักศึกษา สองศูนย์แปดเก้า ครับ อ่า แนวทางการแก้ไขปัญหากฎหมายเด็กที่อยากให้มีนะครับ หนึ่งครับ อ่า อยากให้ อ่า พัฒนาความรู้หรือความเข้าใจด้านกฎหมายครับ คือเผยแพร่ความรู้แก่ประชาชนและเด็กครับ คือจัดอบรมให้มีความรู้ อ่า จากเจ้าที่ตำรวจหรือนักสังคมสงเคราะห์นักจิตวิทยาหรือผู้ปกครองครับ รวมไปถึงให้มีความรู้ผ่านช่องทางสื่อสาร ที่เข้าถึงได้ง่ายครับ เช่น สื่อออนไลน์หรืออินโฟกราฟิก ซึ่งที่เพื่อสร้างขึ้นเพื่อให้เข้าใจถูกต้องเกี่ยวกับกฎหมายเด็กและสิทธิของเด็กนะครับ แล้วก็การสร้างความเข้าใจให้เหมาะสมกับวัยครับ สื่อต่างๆ หรือที่สะท้อนเรื่องราวต่างๆครับ อ่า ที่เกี่ยวกับเด็ก อยากให้มันเข้าใจง่ายและก็เหมาะสมกับช่วงวัยของเด็กครับ ครับ แล้วก็ข้อสองนะครับ อ่า อยากให้มีการพัฒนากระบวนการยุติธรรมสำหรับเด็กและเยาวชนครับ อ่า เช่น มาตรการพิเศษเพื่อแก้ไขบำบัดฟื้นฟู อ่า เหมือนกับว่าส่งเสริมการใช้มาตรการพิเศษ เช่น การว่ากล่าวตักเตือนมอบตัว ให้ผู้ปกครองดูแล หรือการเข้ารับ คำปรึกษา หรือกิจกรรมฟื้นฟู นะครับ เพื่อให้เด็กที่กระทำความผิดเนี่ย อ่า ได้มีการมีสำนึกหรือกลับตัว โดยหลีกเลี่ยงการดำเนินคดี อาญาหากเป็นไปได้นะครับ แล้วก็การประเมิน หรือคัดกรองครับ อยากให้ อ่า เด็กหรือเยาวชนเนี่ยที่ทำหน้าที่เนี่ยประเมินหรือคัดกรองเด็กที่อาจจะกระทำความผิด เพื่อจัดทำแผนแก้ไขบำบัดฟื้นฟูครับ แล้วก็ความสมดุล อ่า ในกระบวนการยุติธรรมครับ ก็คือสร้างความสมดุลเนี่ย อ่า ให้เกิดระหว่าง เด็ก นะครับ ให้เกิดความยุติธรรมระหว่างเด็ก อ่า ในการรักษาความสงบเรียบร้อยของสังคม โดยให้กระบวนการยุติธรรมเนี่ยมีการปกป้องทั้งก่อนและหลังเกิดเหตุครับ
แนวทางการแก้ไขปัญหาในข้อสามนะครับ คือการส่งเสริมการมีส่วนร่วม และพัฒนาพัฒนาศักยภาพของเด็ก การส่งเสริมให้เด็กมีส่วนร่วมในกิจกรรมต่างๆ คือการสนับสนุนให้เด็ก มีส่วนร่วมในกิจกรรมส่งเสริมพัฒนาการและศักยภาพของเด็กตามแต่ละช่วงวัยครับ แล้วก็จัดให้มีตัวอย่างที่ดี ยกย่องเชิดชูผู้ใหญ่ที่ประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดี เพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้เด็กและเยาวชน ได้ปฏิบัติตนในในทางที่ถูกต้องนะครับ ไปข้อสี่ครับ การคุ้มครองสิทธิเด็กอย่างรอบด้าน การป้องกันการละเมิดสิทธิ ห้ามการทารุณกรรม การละเลย การบังคับส่งเสริมให้เด็กประพฤติไม่เหมาะสม การโฆษณา ยกให้เด็กบุกยกเด็กให้บุคคลอื่นโดยไม่ได้รับอนุญาต และการใช้เด็กเป็นเครื่องมือขอทานหรือกระทำความผิดครับ การให้ความช่วยเหลือนะครับ หากพบเห็นเด็กตกอยู่ในอันตราย หรือถูกละเมิดควรแจ้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เช่น ศูนย์ช่วยเหลือสังคมนะครับ หนึ่งสามศูนย์ศูนย์ การเพิ่มบุคลากร ครับ เพิ่มอัตราของเจ้าหน้าที่และบุคคลที่เกี่ยวข้องกับการคุ้มครองเด็ก เพื่อให้การดำเนินการ ดำเนินงานมีประสิทธิภาพและบรรลุผลสัมฤทธิ์ครับ
สวัสดีครับ ผมจะมานำเสนอ ความไม่เสมอภาค ในการถูกปฏิบัติของเด็ก การเข้าถึง กระบวนการยุติธรรม สำหรับเด็ก เป็นสิทธิขั้นพื้นฐานที่สำคัญของมนุษย์ที่รัฐธรรมนูญรับรอง และคุ้มครองเพื่อให้ประชาชนทุกคนสามารถได้รับความยุติธรรม ไม่ถูกเลือกปฏิบัติ หรือถูกกีดกันในการเข้าถึงกลไกทางกฎหมาย และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง และกระบวนการสำหรับเด็กที่มีความซับซ้อนและละเอียดอ่อนกว่าผู้ใหญ่มาก เนื่องจากเด็กเป็นกลุ่มเปราะบางที่ต้องการคุ้มครองเป็นพิเศษ ทั้งในฐานะผู้เสียหาย พยาน หรือแม้กระทั่งผู้กระทำความผิดเอง เป้าหมายหลักคือการคุ้มครองผลประโยชน์สูงสุดของเด็ก และการให้ความรู้และข้อมูลที่เหมาะสมกับวัย เช่น ภาษาเข้าใจง่าย ข้อมูลเกี่ยวกับสิทธิกฎหมายและกระบวนการยุติธรรม ต้องนำเสนอภาษาที่เด็กเข้าใจ การเข้าถึงความช่วยเหลือหรือการคุ้มครองต้องมีผู้เชี่ยวชาญด้านเด็ก มีนักจิตวิทยา นักสังคมสงเคราะห์ และบุคลากรที่ผ่านการฝึกอบรมเฉพาะทางเกี่ยวกับเด็ก คอยให้คำแนะนำและช่วยเหลือ การถูกตีตราและเลือกปฏิบัติ เป็นปัญหาสำคัญที่ส่งผลกระทบอย่างรุนแรงต่อเด็กในหลายมิติไม่ว่าจะเป็นด้านจิตใจ สังคมการศึกษา หรือการเข้าถึงกระบวนการยุติธรรม การที่เด็กถูกตีตราหมายถึงการที่สังคมมีมุมมองเชิงลบ ตัดสินใจ หรือมีอคติต่อเด็กคนนั้นหรือกลุ่มนั้นๆ ซึ่งนำไปสู่การเลือกปฏิบัติในรูปแบบต่างๆ เช่น การตีตราการปฏิบัติจากพื้นเพทางด้านเศรษฐกิจและสังคม เด็กยากจน เด็กที่มาจากครอบครัวแตกแยกหรือครอบครัวเดี่ยว อาจถูกมองว่าเป็นเด็กที่มีปัญหา ขาดความอบอุ่น หรือมีแนวโน้มที่จะก่อปัญหา เด็กที่อาศัยอยู่ในชุมชนแออัด แหล่งเสื่อมโทรมมักจะถูกเหมาว่ามีพฤติกรรมไม่เหมาะสม หรือเกี่ยวข้องกับอาชญากรรม การแก้ไขปัญหาตีตราและการเลือกปฏิบัติในเด็กต้องอาศัยความร่วมมือจากทุกภาคส่วนในสังคมเพื่อสร้างสภาพแวดล้อมที่เด็กทุกคนสามารถเติบโตได้อย่างเต็มศักยภาพโดยปราศจากอคติและการกีดกันทางด้านสังคม ขอบคุณครับ